สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่ท่องกา พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง หน้าห้างอ่า เอ็มสเฟียเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ด้านนอกนะอยู่หน้าห้างนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ท่องกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ ว่ามันเป็นอะไรพี่น้องเพราะว่าบ่ท่องบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มา ให้เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้องว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายขนาดไหนเนาะ เพราะว่าบ่ท่องบ่ได้มาหลายเดือนเนี่ยทุกคนบ่ได้มาหลายเดือนเกือบครึ่งปีพุ่นก็ว่าได้เนาะทุกคน เดี๋ยวบ่ทองกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะทุกคน นี่พี่น้องส่วนด้านนี้ก็สิเป็นอ่า ด้านหน้า ห้างนะทุกคน ส่วนข้างบนก็จะเป็นอ่า ทางรถไฟฟ้านะทุกคนส่วนอ่า ชั้นที่สองก็จะเป็นอ่าสะพานเขียวหรือว่าสกายวอล์กนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวบ่ทองก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งอยู่หน้าห้างเนาะหน้าห้างเอ็มสเฟียร์นี่บรรดามีแพนด้าทั้งหลายเนาะทุกคนโอ้โหหลายแห้งหลายคักหลายอีหลีพี่น้องสุดยอดอีหลีเพราะว่าบ่ทองบ่ได้มาโดนเติบเนาะทุกคน มื้อนี้ก็ได้มาอัปเดต <coughs> มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นำกันเนาะพี่น้องโอ้โห สวยงาม อลังการหลายนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นด้านนอกนะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเขาตกแต่ง อันนี้ยังบ่ทันได้ค่ำบ่ทันได้มืดนะพี่น้องเบิ่งเขาตกแต่งไฟแสงสีอย่างสวยอย่างงาม โอ้โหพี่น้อง ถ้ามันมืดถ้ามันค่ำแล้วมันสิสวยมันสิงามขนาดใดเบิ่ง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอาเด้อทุกคนความสวยความงามความอลังการเขา เขาเจ้าเอามีแพนด้า นับพันตัวนะพี่น้อง มาวางไว้นี่อันนี้คือทางเข้าห้าง เอ็มสเฟียร์พี่น้อง ป๊าดโธ่ เอเย็นฉ่ำมาฮอดข้างนอกพี่นะทุกคน เบิ่งเอาทุกคนเด้ นี่ส่วนด้านในนี่ก็เป็นอ่ามังกรตัวบักใหญ่ทุกคนมังกรตัวใหญ่ๆ ใหญ่แห้งอีหลีพี่น้องพูด เบิ่งดูด้านในนะเดี๋ยวบ่ท่องสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในนะทุกคน นี่ บรรดามีแพนแพนด้า โอ้ยพี่น้อง ป๊าดโธ่ ด้านนอกก็มีด้านในก็หลายพี่น้องเต็มเลย พูด โอ้โห คนยังมันสิหลายขนาดนี้นะทุกคน ป๊า บ่ท่องบ่ฮู้เด้ว่ามันมีไงมีแพนด้า นับพันตัวมา ไว้อยู่ในห้างเนาะพี่น้องพู้น พู้นอันนั้นคือมังกรพู้น ว้าวตัวตัวหน่อยตัวใหญ่เต็มอันนี้คือเครื่องประดับ เต็มเลยทุกคนพูด ใหญ่แห้งทุกคนเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมออกไปชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านนอกนะทุกคน อยู่ด้านนอก โอ้ยคนก็หลายชุลมุนกันเลยทุกคนเลย ไปออกไปด้านนอกเนาะทุกคน อยู่ด้านในเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ยเย็นฉ่ำเลย บ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบ พี่น้องเอ้ย อีหยังมันสิขนาดนี้เนาะทุกคน เบิ่งเอาแค่ประตู เข้าประตูออกก็หรูหราอลังการขนาดนี้ทุกคน โอ้โห นี่ อันนี้เป็นคำทันมือนะพี่น้องไฟแสงสีเต็มเลยทุกคน ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชม ชมเบิ่งด้านหน้าเนาะทุกคนโอ้ยพุ่นด้านบนนะทุกคน ด้านล่างนี่ก็เต็มเบิ่งด้านบนพี่น้องเอ้ยความสวยความงามของห้างนะทุกคน นี่รถไฟฟ้าก็มาแล้วทุกคนไปแล้ว ฟ้าโถต้นไม้พุด พุดต้นไม้พี่น้องเขาปลูก พุด เบิ่งเอาเต็มเลย ก็ชั้นบนพู้นนะทุกคน เบิ่งเอา เขาเจ้าปลูกต้นไม้อยู่ ด้านฟ้า ไปฝรั่งเต็มเลยทุกคนเข้ามาถ่ายรูป อ๋อมีแพนด้าทำไมมันหลายแห่งดีพี่น้องเอ๋ย อ๋อโธ่ ส่วนนั้นอ่าฝ่ามือนี่ก็สิเป็นอ่าถนนเนาะถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องถนนหลัก พุ่น ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ร่มรื่นดีขนาด บ่ต้องสิมุ่งหน้าไปทางอโศกคนเด้ ป๊าดโธ่เบิ่งตึกยานนี่ละแวกนี้ทุกคนเด้อมีแต่ห้างห้างห้างนี่ก็ใหญ่ใหญ่นะทุกคนใหญ่แฮงอีหลี ป๊าดโธ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคน เดินชมบรรยากาศ อ่าบนฟุตบาทนะทุกคน โอ้โหนักท่องเที่ยวนี่หลายสลมุนเดินกัน <coughs> สวนกันไปสวนกันมาพี่น้อง สะอาดแห้งอีหลี บ่มีขยะพอเม็ดทุกคน โอ้โห สุดยอดทุกคนเนี่ย ไปพี่น้องเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวบ่าวทองก็สิเดินหน้ามุ่งหน้าไปทาง พุ่นแหละพี่น้อง ไปทางอาโศกเนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องมามื้อนี้ก็โอ้โห กว่า ตื่นอกตื่นใจตื่นหูตื่นตาเนาะทุกคนบ่เคยเห็นหมีแพนด้า นับพันตัวนะทุกคน เดี๋ยวเราข้ามถนนเนาะทุกคน ก่อนที่ข้ามถนนเราก็ต้องรอสัญญาณไฟก็นะทุกคนสัญญาณไฟคนข้ามถนน ก่อนที่มีสัญญาณไฟบอก เห็นปะ ไฟแดง คนข้ามถนนนี่ไปพี่น้อง ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วเขาก็ข้ามไปข้ามไปได้พี่น้อง นี่เบิ้งพี่น้องเอ้ย นี่เบิ้งอ่า กลางถนนพี่น้องมีแต่ต้นไม้ต้นประดู่เลยเนอะทุกคน ต้นดูเขาปลูกอยู่กลางถนนเบิ้ง ว้าโธ่เขาเอาต้นไม้ที่มีราคามาปลูกนะทุกคนเบิ้งเอา โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคนเลย ไปพี่น้องชมไปเรื่อยๆเดี๋ยวบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นแล้วพี่น้อง ไปชมเบิ่งบรรยากาศ อ่าฟุตบาท ทางเดินของเมืองไทยเนาะทุกคนความสะอาด ไร้ขยะนะทุกคน คนเดินสวนกันไปสวนกันมาแต่ว่าความสะอาดเป็นหนึ่งเลย สุดยอดดีพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอด อันนี้มาต้องเดินเดินมาพี่น้องเดินมา เดินมาเรื่อยๆนะทุกคน ป้าโท นักท่องเที่ยวก็หลาย มีแต่ตึกสูงๆโอ้โห ยอดดี คนพี่น้องเอ้ย ไปกด อ่าคนเลย สุดยอด นี่เบิ่งเอาพี่น้องคน <coughs> นักท่องเที่ยวเขาอ่าเดินสวนกันไปสวนกันมา พี่น้องเอ้ย คึกคืนดีขนาดเนาะทุกคน อ๋อโอ้รถ รถติด ติดยาวเลย เดี๋ยวว่าต้องก็สิอัปเดตแบบยาวๆไปเลยนะทุกคน ถ่ายไปแบบยาวๆเลย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆนะทุกคน ว้าวนี่ โอ้ยมีสวน มีสวนปลูกต้นไม้ นี่เขาปลูกต้นไม้พี่น้องเหมือนกับอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้อยู่ใจกลางเมืองนะ ว้าว ท่านผู้ชมไป สุดยอดดี ต้องเดินมาเรื่อยๆทุกคนเลย โอ้โห ปุ่นเบิ่งซอกซอยพี่น้องเอ้ยเรียกแต่ตึกใหญ่ ตึกใหญ่ตึกสูง โอ้ย นักท่องเที่ยวคึกคืน ครับดีพี่น้องเอ้ยสุดยอด ว้าว เอาท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่ท่องกับเวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วเนาะทุกคนเอ้ย เอาภาพบรรยากาศสดๆร้อนๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้อง มากะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ท่องได้เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่ท่องกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ผมพี่น้อง